ชุมทางฮอตโชว์ วันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วท่าน เคยเป็นสิวไหม หรือเคยมีแผลเป็นจากสิวไหมมันเกิดอะไรขึ้นบางทีอายุเยอะแล้วยังเป็นสิวอยู่เลยบางทีเด็กๆวัยรุ่นก็มีสิว นะฮะ ถามทั้งสองท่านดีกว่าฮะว่าไอ้เจ้าสิวเนี่ย มันเป็นมายังไงครับทำไมมันไม่เลือกบางทีอายุเยอะก็เป็นบางทีอายุน้อยก็เป็นบางทีผู้หญิงก็เป็นบางทีผู้ชายก็เป็นแล้วจะดูแลยังไงไม่ให้มันเป็นแผลครับ
เนี่ยต้องให้คุณหมอจอยเลยเพราะว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ย46แล้วตอนนี้ก็ยังมีสิวอยู่ค่ะ
พี่ก้อยมีสิวด้วย
ใช่มีค่ะเวลาช่วงใกล้มีรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผู้ชายล่ะผู้ชายบางคนก็ยังอายุเยอะก็มีนะไม่ได้มีรอบเดือนแต่ทำไมยังมีสิวอยู่
อ่า
<laughs>
ส่วนหนึ่งค่ะต้องบอกว่าสิวเป็นโรคของต่อมไขมัน
อืม
ฉะนั้นตราบเท่าที่หน้าเรายังมีต่อมเหงื่อต่อมไขมัน มันก็ยังมีสิวอยู่
อื
จะสังเกตตรงไหนที่ไม่มีสิวปาก
ม
ไม่มีต่อมเหงื่อไม่มีต่อมไขมัน
ริมฝีปาก
สิวสิวไม่ขึ้นบนปากไม่ขึ้นในปากเพราะไม่มีต่อมเหงื่อไม่มีต่อมไขมัน
อืม
เอาตรงบริเวณไหนมีต่อมไขมันมีโอกาสเป็นสิว
ใช่
ค่ะ
ผิวหนังธรรมดานี่ก็มี
ใช่
มี
ผู้หญิงบางคนเป็นสิวที่หลัง
ใช่
แล้วชอบโชว์เว้าอกด้วยเว้าหลังให้ โชว์สิว
ใช่ ถ้าเกิดคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาหาเรามักจะเป็นเรื่องสิว เพราะมันเหมือนเป็นการดูแลที่เรา ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ การดูแลเนี่ยเราก็คนไข้ส่วนใหญ่มันมักจะเริ่มเมื่อก่อนนะคะสมัยก่อนก็จะเริ่มสัก มัธยมปลายมหาลัยหรือเริ่มทำงานก็จะเริ่มมาดูแลเรื่องสิว
อืม
แต่บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของหลุมสิวตามมาก่อน ถ้าเกิดรักษาแบบนั้นจนช่วงหลังเนี่ยค่ะบางทีเด็กวัยรุ่นเข้าช่วงวัยรุ่นได้เร็วขึ้น ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็จะมีเรื่องสิว เพราะว่าสิวในเด็กหรือสิวในวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของฮอร์โมน มันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
อืม
ไม่ว่าเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสิวได้ เพราะว่าฮอร์โมนทำให้ต่อมไขมันทำงานเยอะขึ้น
ครับ
หน้ามัน อันนี้คนใกล้ตัวพี่นกก็มีน้องชายพี่นกใช่ไหมคะที่มา
ลูกชายเป็นสิว
ใช่
นะซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนผมวัยรุ่นผมก็เป็นไง
อ่า
เพราะเป็นคล้ายๆกับแบบว่ามันยีนที่คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะจริงๆกรรมพันธุ์มีส่วนบางคนเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่เป็นสิวลูกก็มีโอกาสเป็นสิวได้ค่ะ
อืม
ซึ่งพวกนี้ถ้าเรารักษาในบางคนจะถามว่าเฮ้ยหมอลูกพี่อายุเท่านี้เองจะรีบรักษาหรอ สิ่งที่รักษาค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาของเด็กๆคือเรื่องของความมั่นใจ มีสิวหรือก็มีหลุมสิวหรือหน้าเห่อขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มั่นใจมันทำส่งผลเสียต่อหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นการรักษาเราเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผลเสียของผลข้างเคียงจากสิว
อืม อืม อืม
หลุมรอยแผลเป็นขาดความมั่นใจ
ครับ
เพียงแต่ว่าในแต่ละกลุ่มช่วงอายุการใช้ยาก็จะต่างกันไปในเด็กมากๆหมออาจจะไม่แนะนำเรื่องยากิน หรือแม้กระทั่งการทำอะไรกับหน้าเขาสมมติเด็ก 11 12 มาจะให้หมอฉีดสิวเลยบางคนก็จะแบบไม่อยากมาละเป็นความไม่ฉะนั้นแต่ละครั้งที่มาหมอบอกเลยว่าคนไข้สิวแต่ละคนเนี่ยเหมือนตัดเสื้อเหมือนกันเอาอีกละเหมือนตัดเสื้อเหมือนกันเพราะแต่ละคนเนี่ยเราต้องวางแผนให้เขาต้องคุยกับเขาแล้วก็
<laughs> ตัดเสื้อ
รวมถึงย้ำด้วยบางทีเนี่ยเด็กไม่แกะ พ่อแม่แกะ
หมายถึงแกะสิวอะนะ
ใช
แกะสิ่ว
คือเห็นสิวนะ
พ่อแม่หมั่นเขี้ยว
สิวหน้าลูกเนี่ยอ่ะซะหน่อยละ
อืม
เพราะ
แกะแล้วมันถูกต้องไหม
ต้องบอกว่าอย่างบางคนจะเถียงว่ามาคลินิกก็ต้องกดสิวอยู่ดีแต่ก่อนกดเราทำความสะอาดอุปกรณ์ที่กดทำความสะอาด
อืม
แล้วก็กดอย่างถูกต้องอันนี้เป็นการรักษาที่ถูกต้อง
หมอกำลังจะบอกว่าวิธีการกดต้องถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
บางอย่างเนี่ย ไม่สามารถแนะนำให้คุณไปทำเองได้เพราะมันเป็นขั้นตอนการรักษาทางการแพทย์
ใช่ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าคุณไปทำเองเนี่ยพอมันผิดวิธีการแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผลเสียตามมาเช่น
่ สิวอักเสบค่ะบางทีกดไม่หมดง่ายๆง่ายๆง่ายๆที่เราเห็นบางทีเราแกะสิวเองแล้วแบบทำไมมันกลายเป็นอักเสบขึ้นมาเพราะว่ากดไม่หมด
หรือบางทีกดมากไป
นะคะแล้วก็มือสกปรก
กดมากไปก็ช้ำเป็นแผลอีก
ใช่ค่ะ
กดจนไม่รู้มันหมดหรือยังไงกดจนเลือดออกอะไรเงี้ยก็เป็นแผลอีก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ก็แนะนำว่าถ้าจะกดสิว ถ้าเกิดมีสิวขึ้นทายาแล้วลืมๆเข้าไปซะ
อืม
หลักๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอุดตันอาจจะต้องเอาออกเพื่อป้องกันไม่ให้เขากลายเป็นอักเสบในอนาคตเพราะอักเสบเนี่ยบางทีเราจับเราแกะหรือบางทีฮอร์โมนช่วงก่อนประจำเดือนมาก็จะรู้สึกว่าสิวอักเสบขึ้นง่าย
ค่ะ
มันก็เป็นกลไกของเขาอะค่ะแต่ทีนี้อ่ะในช่วงนี้ถ้าเราดูแลดีๆมันก็จะไม่เกิดหลุมสิวไม่เกิดแผลเป็น แต่สำหรับคำถามที่พี่นกถามว่าเอ้ยทำไมอายุเยอะแล้วยังเป็น
ฮะ
จริงๆสิวมีหลายปัจจัยค่ะสิวเป็นโรคที่ถ้าเราจับสาเหตุได้หนึ่งอย่างอะค่ะแล้วเราแก้ไขมันมักจะเคลียร์ได้แต่โดยมากมันเป็นเรื่องของ multifactorial คือมีหลายๆปัจจัยผสมกันไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน แต่ว่าถ้าเกิดในคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยตัวหนึ่งที่เรามักจะจับ เป็นผู้ร้ายของเราก็คือเรื่องของเครื่องสำอาง
อืม
ใช่เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเป็นอีกอันนึงค่ะ
อืม
บางคนก็ทดลองเครื่องสำอางใหม่ทดลองครีมใหม่ทำความสะอาดหน้าไม่ดี
อืม
รวมถึงตอนนี้ปัญหาที่อีกอันนึงที่ในผู้ใหญ่เจอได้คือ pollution ค่ะ
อากาศที่มันมีขี้ฝุ่น
ใช่
มีเชื้อโรคไว้นั่นเถอะ
ใช่แล้วประกอบกับเราเหนื่อยกลับบ้านไม่ทำความสะอาดหน้า ก็เกิด สิวได้เหมือนกัน
คือกลับบ้านนอนเลยไม่ล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งล้างหน้าให้สะอาด นะเมื่อกี้เรารวบรวมนะทานอาหาร ที่มีโปรตีน และสารอาหารครบถ้วน
ใช่ค่ะทานน้ำให้พอ
นะฮะ แล้วก็ทานน้ำไม่พอ ออกกำลังกายบ้างไม่ออกกำลังกายบ้างก็ยังไม่เป็นไรยังไม่มีผลเท่าไหร่แต่การ ล้างหน้า ก่อนนอนเป็นความจำเป็นใช่ไหมหมอ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ต้องล้างด้วยอะไร
อ่า
สบู่ทั่วไปเนี่ยล้างหน้าได้ไหมมันโอเคไหม
ต้องบอกว่าถ้าผู้หญิงถ้าผู้ทั่วไปไม่ได้แต่งหน้าจริงๆตัวล้างหน้าอ่อนๆค่ะเป็น mild cleanser อย่างพวกที่ไม่มีเรื่องสารกันเสียไม่มีน้ำหอมพวกนี้ใช้ได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าในผู้หญิงที่แต่งหน้าเราจะบอกว่าเฮ้ยอยู่ต้องคลีนหน้าก่อนบางคนอาจจะแนะนำว่าเช็ดเครื่องสำอางก่อนแล้วก็
ใช้อะไรดีหมอโทนเนอร์
อ่า
น้ำยาเย็นๆทาหรือว่าเป็นโลชั่นมาทาแล้วเช็ดออก อะไรเงี้ย
สำหรับหมอจะปรับตามการทาของบางคนถ้าทำเป็น full makeup คือแต่งหน้ารองพื้น BB CC DD อะไรทั้งหลายแหละค่ะบอกว่าเอองั้นเราอาจจะต้องด้วยความที่มันเป็นโดยมากมันจะมีส่วนผสมของ oil ของน้ำมันเราต้องหาอะไรไปจับให้เขาทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
อืม อืมอืมอืม
บางคนอาจใช้ cleansing oil
ครับ
บางคนอาจใช้ cleansing balm หรือ cleansing lotion
อืม
นวดก่อนแต่บางคนจะนวด2ทีแล้วเช็ดไม่ได้ค่ะสำหรับหมอหมอว่านะ ตัวเองจะบอกว่าดูแบบเบรกโฆษณาเบรกหนึ่งอะนวดแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครดูทีวีเนาะก็อาจจะใช้วิธีการว่าร้องเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วก็เช็ดออกเช็ดเสร็จแล้วเป็น cleansing น้ำ cleansing water ค่ะ micellar ทั้งหลายแหละอะไรก็ได้เช็ดออก เช็ดเสร็จแล้วถึงไปล้างหน้าในกลุ่มที่แต่งหน้าแบบ full option แต่บางคนที่แต่งหน้าไม่ได้ full option มากอาจจะทากันแดดอาจจะใช้ในกลุ่มพวก cleansing water ที่เป็นใสๆแต่หลักๆก็คือที่บอกคนไข้ทุกคนว่าเวลาเลือกอะค่ะให้เลือกแบบที่มันเป็นสำหรับผิวแพ้ง่าย ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารกันเสีย แล้วเช็ดเนี่ยเช็ดเบาๆไม่ต้องแบบขัดไม่ต้องถูเพราะว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าเกิดริ้วรอยเร็วกว่าปกติอีก
อ
เอื
มการเช็ดหน้าแรงนี่ก็มีผลนะฮะ
เช็ด มีค่ะมี
อ
เกิดืการระคายเคืองบางทีก็มีริ้วรอยได้
ม โอ้อันนี้แนะนำนะครับท่านผู้ชมเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะเพียงแต่เราไม่รู้เทคนิค
<chuckles> ใช่
นะ
ใช่
ค่ะ
ก็คือล้างเครื่องสำอางแบบเครื่องสำอางหนาๆเนี่ยหมอกำลังจะบอกว่ามันต้องถูแล้วทิ้งเอาไว้สักพักใช่ไหมก่อนเช็ดออกอย่างนั้นป่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ก็คือต้องนวดต้องวนให้แบบให้ตัวครีมให้ตัว
ต้อง
cleansing ทั้งหลายแหละมันผสมกัน
มันทำงานมันผสมกันคือพูดง่ายๆว่าให้เครื่องสำอางมันละลายไปกับครีมที่เราทาอย่างนี้ถูกไหม
ใช
แล้วค่อยเช็ดอ่อกเบาๆอย่าไปขัดออกแรงๆนะฮะห่น้าเนี่ยไม่ใช่หม้อนะฮะจะไปขัดแรงๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นรอย
ใช
ค่ะ
เพราะ
ใช่ไหม
พอเป็นสิวปัญหาก็คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นรอยสิวเป็นหลุมสิวซึ่งต้องบอกว่ารักษายากมากอย่างบางคนเนี่ย ตอนเด็กๆเป็นหลุมสิวมาแล้วจะมาหาหมอตอน40-50แล้วบอกหมอพี่ลงหนึ่งคอร์สพี่หายไหมโอ้โหกุมขมับเลยค่ะว่ายังไงดี
เพราะเป็นมาทั้งชีวิตจะมาเอาในช่วงเวลาเดียวให้มันหายก็เป็นไปได้ยาก
ใช่ค่ะ
คือรอยยับรอยย่น ยังเอาหายได้ในยุคนี้แต่รอยแผลเป็นจากสิวมันหายยากเพราะฉะนั้น่เป็นไปได้ควรจะรักษาอย่าให้เป็นแผลลึกอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช ก็คือรักษาต้องบอกว่าเราเริ่มต้นเร็วป้องกันเร็วมันจะได้ไม่เกิดผลข้างเคียง
ค่ะ พอสิวอุดตันนั้นปล่อยทิ้งไว้นานๆก็เกิดการอักเสบขึ้นมาได้
อืมอืม
พอเกิดการอักเสบปุ๊บคราวนี้มันก็จะทิ้งรอยละทั้ง
อืม
รอยดำแล้วก็บางคนก็ทิ้งรอยแดงรอยดำแล้วก็มีหลุมมีต่างหากอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะงั้นใครที่มีสิวอุดตันก็ให้รีบตัดสินใจเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะคะ
อื ม
ใช่
อืมเพราะงั้นอย่าปล่อยให้รอยแผลเป็นมันเป็นแผลเป็นไปอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะฮะมันจะรักษายากเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับสักครู่เดียวครับ
ใช่
เพิ่งสิฮู้มื้อนี้ล่ะว่าคนสิตายมันเป็นจั่งใด เพิ่งสิฮู้ว่าความเสียใจเฮ็ดให้คนตายได้อีหลี ความเจ็บปวดมันเริ่มทำงานนับจากวินาที ที่น้องคนดีให้เขา เข้ามายามใจ ยิ่งกว่าโดนมีดแทงยิ่งกว่าโดนปืนยิงใส่อายรับความจริงบ่ไหว เมื่อได้ยินว่าน้องฮักเขา ปานถือพายุถล่มหัวใจเกิดแผ่นดินไหวอยู่ในโตอายมันจุกอกเว้าบ่ออกบอกบ่ได้หายใจบ่ทัน สมองมันก็เริ่มเบลอ ย้อนว่าเธอมาบอกว่าเลิกกันตายคักๆเจ็บหนักกระทันหัน หัวใจเกือบจะวายเฉียบพลันคือสิตาย ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าคนสิตายมันเป็นจั่งใด ก็ขอบใจเด้อให้ฮู้ว่าความเสียใจเฮ็ดให้อ้ายตายได้อีหลี ความเจ็บปวดมันเริ่มทำงานนับจากวินาที ที่น้องคนดี ให้เขา มายามใจ ยิ่งกว่าโดนมีดแทงยิ่งกว่าโดนปืนยิงใส่อายรับความจริงบ่ไหว เมื่อได้ยินว่าน้องฮักเขา ปานถือพายุถล่มหัวใจเกิดแผ่นดินไหวอยู่ในโตอายมันจุกอกเว้าบ่ออกบอกบ่ได้หายใจบ่ทัน สมองมันก็เริ่มเบลอย้อนว่าเธอมาบอกว่าเลิกกันตายคักคักเจ็บหนักกระทันหัน หัวใจเกือบจะวายเฉียบพลันคือสิตาย ยิ่งกว่าโดนมีดแทงยิ่งกว่าโดนปืนยิงใส่อายรับความจริงบ่ไหว เมื่อได้ยินว่าน้องฮักเขา ปานถือพายุถล่มหัวใจเกิดแผ่นดินไหวอยู่ในโตอายมันจุกอกเว้าบ่ออกบอกบ่ได้หายใจบ่ทัน สมองมันก็เริ่มเบลอย้อนว่าเธอมาบอกว่าเลิกกันตายคักคักเจ็บหนักกระทันหัน หัวใจแทบจะวายเฉียบพลันมัน สิตาย
ทุกๆหัวใจ จะมีหน้าที่สำคัญเพียงอย่างหนึ่ง คือเต้น ยกเว้นหัวใจของผม ที่มีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือรักเธอ
ชุมทางฮอตโชว์